ครับผม เส้นทางที่จะเข้าหมายนะครับสำหรับวันนี้
มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ มืดโอ้โหหมอก
อันตรายมากถ้ารถวิ่งเลนเดียวกันนี่ต้องอันตรายแน่นอนอย่างนี้
หนามากเลยนะครับ อยู่ชลบุรี
สวยงาม
หมายนี้อยู่ชลบุรีนะครับ อันนี้เราก็มาถึงหมายแล้วนะครับอยู่ชลบุรี เป็นเวลาเช้าแล้วครับมองไม่เห็นอะไรเลยหมอกเยอะมากเหมือนอยู่ ภูทับเบิกเลยนะครับ โอ้บรรยากาศ สุดยอดเลยครับ หมอกเยอะมากๆนี่นะครับเข้าหมาย หมอกหนามาก นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ก็เริ่มจะสว่างมาหน่อยละ แต่หมอกก็ยังหนาอยู่นะครับ นั่นก็โดนแล้วครับตีเหยื่อปลอม ติดต่อนะครับ ตอนนี้รถเข้าไม่ถึงนะครับรถใหญ่ ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ขนอุปกรณ์เข้าไปนะครับ
เนี่ยมันก็ขนไปเลย
แจ๋วเลยคนมาลอยอย่างเงี้ย เดี๋ยวโนดเดี๋ยวเราลงไปช่วยกันดึงเนาะ มันน้ำมันมีดึง
อ่อยใส่ปลาทู
เอาไม้ถือหน่อยดิลงไป จำได้เปล่า
น่าจะเอาผ้าลาน
ไม่ลึกเท่าไหร่แล้ว
เอาแล้วครับ เปิดหมายเปิดหมาย นี่ก็จะลงไปอ่อย
ลากแค่ตรงนู้นออกมา
แค่สองนี่แหละ
น้องชายเขาบอก
หวังมีดนะ
อ่อยเหยื่อครับ
ไปถ้าไปหาไม้หาอะไรมาทำเป็นยาวนี่ก่อนนะนอดขากลับมึงมาแหวกตรงนี้นะ
นั่นน่ะดีแล้ว
โอ้น้ำโคตรตื้นเลยว่ะ
เหรอ ไม่ตื้นเท่าไหร่หรอกมั้ง
ลึกอยู่เว้ย
สองก็ดีไง
เดี๋ยวนี่ปักนี้ ปักไม่แล้วก็
ยาวๆหน่อยนะอาจารย์ มามัดต่อก็ได้ถ้ามันไม่ยาว
มันก็ เอา
สวยงาม
นี่นะครับไส้ปลาทู
เนี่ย
ตีชะโดช่อน
มันแล้วอ่ะ
ไปแล้วครับส่งสายแล้ว
โคตรมันเลยอ่ะ
เอาละเอาไว้เจ้าที่เจ้าทาง
จัดครับงัดโอ้โหงง
เอาให้อยู่ไอ้เพื่อนรักแจ๋ว
จัดครับ
จัดน็อตถ่ายสวยๆเลย เฮ้ยสวิง
เตรียม
เอาให้อยู่ไอ้เพื่อนเลิฟ
โอ้โทรศัพท์มา
ไม่ต้องสนได้นะผม
ขอให้อยู่เดี๋ยวรอลุ้นก่อน
อยู่ไหม น็อตดูเบ็ด
เออเอาให้ได้เอาให้ได้
รอลุ้นก่อนอะ มันมากเลย
ใจเย็นใจเย็น
อุ้ยพี่ ตกเบลเลอร์เลยเนี่ย
จัด
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง
โอ้โหงัดคือลอยเลยเหรอ
ตัวน้อย
แม่งไวไหมเนาะ
ปลาอะไรอะ
ทั้งคืน
ปลาแว้นไงโดแว้นไง
โดแวนโดแวน
เข้าแล้วอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะ
บอกแล้วมึงวันเนี้ยมึงส่งทั้งวันแหละ
โดแวนนะครับประเดิมด้วยชะโดแวน
เยรุด
ตีไปไม่ถึง2 นาทีเลยคันนี้
หวยแล้วจ้ะ
ส่งสายอยู่ส่งสายอยู่
ไม่ส่งสายที่อะไรแล้วกลัว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยเต็มเลยหาย
เร็ว เร็วมากเลยอ่ะ
โอ้ยอ้อยนอน
มาจับกล้องถ่ายมา
จับกล้องถ่ายก่อนเออ
มือนิ่งๆอ่ะ
ใหญ่ปะวะ
เหี้ยอะไรวะกูไม่รู้
ส่งไป
กินพันกันปะวะ
อย่าเนี่ยบอกแนวนี้เนี่ย
เออ
พอตึงเอาเลยไหมนอด
มันพันกันหรือเปล่าเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย พอถึงตัววัดเลย
รออะไรอ่ะ เออ
เฮ้ยพันกันเนี่ย
โดนแล้วอยู่
ผ่านกันว่าแล้วอ่ะ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
วิ่งมานี่กันไง
เออมันวิ่งเข้ามาหาสายแล้ว
พัน
ชนกัน
ไอ้นั่นก็ไปนู่นนี่
มันมาวิ่งมาเกี่ยวกันเนี่ย
มึงเดินมางี้แค่มาเยอะงี้เดี๋ยวพันของกู เวทีพานหมดแล้ว
โว้ยมัน โว้ยติดอะไรไม่รู้ของกูอ่ะหอยน็อตติดปลาไหม
เดินไม่ดิมึงเดินมานี่ดิ
โดนมาแล้วโดนด้วยโดนเอาช้อน
โอ้ยได้อยู่พี่สลิงอะสวิงเอาไปดิ
นั่น
เฮ้ยปลา
บี
ไงตัวใหญ่ตัวใหญ่
ช่อนนี่ว่าช่อนใหญ่
เฮ้ยช่อนเว้ย
ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
บี
เดี๋ยว
เร็ว ติดของใครก็ไม่รู้
ตัวใหญ่กว่าตัวนี้
เฮ้ย
เฮ้ยหลุดไปแล้วมั้ง
เร็วเร็วเร็ว
อยู่หอยน็อตป่ะน่าจะติดหอยน็อตอะ
ผม
หอยน็อตของกูวะ
ไม่รู้ของใครของใคร
ค่อยดู
ค่อยๆดึงสายดิบี
โอ้ยช่อนเข้า
ไอช่อน
สอนปลา
ช่อนแม่งโคตรใหญ่อ่ะ
สอนปลาก่อนเลย เออจบ
โคตรเจ๋งอ่ะ
โอ้ยเฮียดูไซส์ดิโนด
โอ้โห เบอร์เริ่มเทิมเลยอะ
บีเป็นไงล่ะ
โอ้ยเฮ้ยไปอีกแล้ว
โอ้ยแก้วโอ้ยแก้วเชี่ยถ่ายดิแต่นี่แกถ่าย
โอ้ย
โอ้ตัวเบลเลอร์
โอ้คันกูนี่ว่า
นี่แคมดูแคมออกแล้ว
บีบี
โอ้ยแก้ว ไปถ่ายนู่นส่งสายก็ดี
บี
ยอดไหม
โอ้ตัวเบลเลอร์
เอายังเอายัง
โอ้ถ้าปลาซิวขนาดนี้ก็เอาเหมือนกันเนี่ย
เอาไหม
มาพี่เดี๋ยวผม
ตีไปเมื่อกี้
โอ้พี่แป๊บเดียวเองอ่ะ
2,000 เลยนี่ว่าของกู
โอ
หมานนี่ว่า
้
เอายังเอายังมันหยุดไปแล้วอ่ะ
ไปก่อนไปก่อนดูให้ดีเด้
เดี๋ยวก่อนดิ
เดี๋ยวไม่
เอายัง
เดี๋ยว
ยังมันยังไม่ออกเลยเนี่ยมันออกไปนิดเดียว
ไป
ไว้
นี่นะครับส่งสายแล้ว
กูเห็นมันขึ้นเมื่อกี้นี่แหละ
ส่งสายส่งสาย
โอ้โหดูดิขึ้นเต็มไปหมดอะ
ได้มาก มุน
เอาเลยไหมน็อต
เดี๋ยว
ไปใส่เบ็ดตรงไหน
ถ้ามันดึง
ตึงแล้วตึงแล้ว
ก็จัดเลย
จัดเลยเอาเลย ใส่เบ็ดไหน
ถึงตัวยัง เอาดิ
เอาโอ้อยู่ครับ
เออ
อยู่มาแล้วอยู่มาเออ
ใหญ่ไหม
เอาได้อยู่วะเอ้ยอุ้ยได้อยู่
โอ้โห
ยกขึ้นมาเลย
ใหญ่อยู่นะจะดูหรือช่อนน่ะ
ยกลอยเลย
ช่อนเปล่า น่าจะช่อนแหละ
งัดขึ้นมาเลย
เฮ้ยเอาที่ช้อนก่อน ไหนที่ช้อนนะ
โย
ไอโดป๊อก เฮ้ย จัด
เฮ้ยที่ช้อนไปไหนวะ
งัดมานี่เลย
ที่ช้อนน่ะ
ได้
มันรู้มีแต่ช้อนเหรอ
เฮ้ยมุดผักแล้ว
ขอลงไปหนึ่งคน
อุ้ยไอ้นั่นไอ้โดใหญ่นะ
เอ้ยดูใหญ่ดูสายด้วยเด้อบี
ตรงไหนเนี่ย
สายงม
อยู่แคม
หูเต็มไปหมดเลยว่ะน็อตเอ้ย ตามสายเฮ้ย
เฮ้ย อ๋อชน
โดน บีมึงเหยียบสายเอ็นเขา
ไหนใหญ่ไหม
ยังไงมันต้องตายอยู่แล้ว
ไหนพี่ยินใส่เบ็ดไปไหนเดี๋ยวผมจะไปขโมย นี่ของเขา ฮะผมก็ขโมยของเขาเหมือนกัน
ภาคก่อนดีน็อตภาคก่อน
โคตรเชี่ยเลยมัน ตีไหนบ้าง
ไม่ต้องใส่ให้มันเยอะหรอกเดี๋ยวเทน้ำออกอีกหน่อย
อืม
ให้มันแค่ท่วมท้อง
กีตาร์ดีดได้ที่ไหนอ่ะเขาตกปลากันอยู่
เดี๋ยวปลาไม่เข้าอีก
อ๋อมาฟังเพลงแล้ว
นี่นะครับลูกชะโด
เจ้าถิ่นไง แล้วมันมา
ลูกมันอ่ะ
หมายธรรมชาติครับ บ่อขุด
บอกให้ตีมาเรียงนี่นี่
เอาเทได้นี่
มันก็จะไม่จับเลยนะ เป็นน้ำหอม
อ่อยเลือดนะครับใส้ปลาทู
หอมติด
โอ้ยนี่เต็มเลยเนี่ยพักอยู่นี่
พักอยู่นี่ไงเทดิ หอมปุ๊บแกงไตปลาหรือเปล่าวะเนี่ย
แกงอะไร
ภาษานี้ดอกนี้ไปนะมึงเอ้ย
พวกมันอยู่ไม่ไปไหนเลยวะ
แกไม่ใส่ถังลงไปเลยใส่ไหม
ไอ้เหี้ยเลือด
เฮ้ยเอาแล้วเว้ย
รอแล้ว แล้วถ่ายดิ
ท่อนแน่แล้ว
โอ้ยไซส์ใหญ่ด้วย
ไอ้น็อตเจอมาทางนี้นี่มันจะต่ำ
มันเข้าผักตบว่ะ
น็อตทำไมไม่เข้าโม่งเลยวะ
น้ำหมดเดี๋ยวใกล้ๆ
ตัวใหญ่กว่านี้
น่าจะช่อนอ่ะ
จะช่อนแม่งเอาเรื่องเลยตัวเนี้ย
จะซ้อนได้ไหมเนี่ย
แหวกว่ายวาลีไงเพื่อนจับ
มันลึกอยู่นะ
บีเตะเอ็น
พี่มาเข้าฝั่งนี้
แหวกว่าย วาลี
แต่ระวังสายเขานะ
พี่บีเตะสายแล้ว
เตะสายเหรอ
เตะสาย
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร
น้ำดึงแล้วแหละดูดิ หลุดนะเว้ยน็อตอย่างนั้น
มันไม่หลุดหรอก
เอาห่วงยางมาเถอะมึงกลัวลึกแล้ว
เฮ้ยกลัวทำไมน้ำลึก
บ้าเปล่าตายปลา
จางคือกลัวเฮ้ย
เอาห่วงยางให้หน่อย
ฮะ
ห่วงยางขึ้นได้แบบกลัวมันจะคว่ำจัง
พี่บีเหยียบ
ปั้มห่วงยางที่นี่เลย
แดดเหี่ยว
มันเยอะ
เอ้า
ไม่มันเข้าไปผลักตบตอนแรกไง
มีอะไรในกระโปรงกระเป๋าอะ
อุ้ย
เฮ้ยหลุดแล้ว
พี่บีจะหลุดแล้วพี่
หลุดแล้ว
พี่บี
พี่บีมาแล้ว
อุ้ยตัวใหญ่อ่ะ
โดเหรอ
อันนี้ตัวใหญ่
ดันลงไปแม่
ว่าอยู่
ไอ้เปลวปลากระโดดเล่นติดกอหญ้า
โอ้ยโคตรใจอ่ะ
มันมาแบบไม่กลัวเลย
เห็นแล้วไม่อยากจับเลย
เอาว่าไม่
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้โห
โอ้
อุ้ย
ตัวนี้หนักอ่ะ
ตัวนี้เอาเรื่องเว้ยบอกแล้วมันจะเล่นไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่
ทีเด็ดของเขา
เฮ้ยนี่ปลาฉลามนี่หว่า จาน
เอาหาไม้มาปัก
โอ้
เฮ้ย
อุ้ยตัวนี้หนัก ปลดสายเลยมั้ย
อันนี้เท่าไอช่อนนี่ที่ตกได้เลยเนี่ย ไซส์นี่แหละ
นี่นะครับ ปลาไม่ค่อยกินแล้วเราก็ต้องอ่อยเหยื่อกันหน่อยสับใส้ปลาทู
คานโนด
มันก็จะประมาณนี้เลยนะ เอาไปคลุกกับข้าวคงน่าอร่อยน่าดูอะ <laughs> สับแล้วคลุกกับข้าวโหผัดสุดยอด
ไปแล้วไปแล้ว
ส่งสายไปแล้วครับ งัดเลย มันไปไกลอยู่ ปัก อยู่ไหม
อุ้ยอุ้ย อยู่ไหม เฮ้ยโนดใจเย็นใหญ่อยู่ตัวเนี้ย
อยู่ครับอยู่
ใจเย็นใจเย็นโนดนานๆเข้าเว้ย ว่าเหยื่อหมดกลิ่นแน่เลยอยู่ไหม
ไม่อยู่อ่ะ
โอ้
แห้วครับ
ไม่รุดไม่รุดรุด
เก็บทุ่นกลับครับ ปลาไม่กินแล้วแต่ขึ้นเยอะมาก ทิ้งไว้2ทุ่นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเก็บของกันแล้ว เดี๋ยวจะไปหมายต่อไป
นะ
เก็บแล้วครับ
ไม่มีกลิ่นคาวแล้วบอกมีแต่กลิ่นเน่า
<laughs> นี่ครับเหยื่อที่อ่อยไว้ เก็บกลับแล้วครับ เราก็เดินทางกลับกันแล้วนะครับ เนื่องจากเหยื่อหมดด้วย นี่นะครับเป็นปลาช่อนที่เราตกกันมาได้ไซส์ประมาณโลกว่า เราก็จะมาทำปลาช่อนนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าออกมาหน้าตามันจะเป็นแบบไหน นี่นะครับ เมนูเสริม
พี่ตามไปที่ได้มีเนี่ย
นี่นะครับ
ปวดหลังแล้วถ้าเล่นอ่ะแต่ปล่อยปุ๊บเป็นอย่างเงี้ยดูดิ
ซี่โครง
เวลา
นี่นะครับหน้าตา เราก็จะมากินกันแล้ว หลังจากนึ่งกันเสร็จ ตัวใหญ่มากครับเราก็ ลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับทริปหน้าเจอกันใหม่